สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ แดดอ่อนๆค่ะ ยังไม่อุ่นเลย ไปไหนล่ะตัวร้าย เจ้ากระรอกน้อย เจ้ากระรอกน้อยไปไหนแล้ว อิ่มกันหมดแล้วเนี่ย ทั้งนกทั้งกระรอก จิกลงหมดละ บานดอกสองดอกก็ ช่วยกันจิก กินน้ำหวาน ดูดกินน้ำหวาน นี่ค่ะ ตกลงมาที่พื้นหมดละ <laughs> สีสวย เหลืองสวย <laughs> อู้แดดอุ่นๆ ไม่มีแล้วมั้ง สะระแหน่ผักแพรวเรา เพิ่งปลูกไปได้3 วัน เมื่อวานลูกมา กวาดใบไม้ให้ หมดไปแล้วมั้ง ใส่ไม่เหลือแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ยังเหลืออยู่ อันนี้ นี่สวยเลยค่ะ ติดแล้วค่ะ <coughs> โอ้ยังอยู่ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค นี่ ยังเหลือ ยังเหลือ นึกว่าโดนลูกกวาดนี่ แถวนี้ลูกกวาด <laughs> ลูกขยัน ลูกสะใภ้นะ <laughs> ยังไม่ได้ไปซื้อ แมงมันเลย ยังไม่ได้ไปหาซื้อไข่แมงมันเลย มัวแต่ กินอาหารฝรั่ง <laughs> มัวแต่ทำพิซซ่า <laughs> ต้องไปตลาดนัด ทหารก็ไม่ได้กลับบ้าน คิดถึงลูก ทำไมหนูจะออกไปเหรอ อ๋อ แม่เปิดให้ มา มา Come on ทีนี้ว่าจะเอาบัวออก ไม่รู้จะได้เอาออกหรือเปล่าเนี่ย จะแตกใบอ่อนอยู่แล้วเนี่ย ยุบหมดละ เดี๋ยวใบอ่อนก็เริ่มออกละ <laughs> ต้องเอาเรือไปเด็ดเด็ดออก อู้ โอ้ นกเป็ด อยากเห็นน้ำแบบนี้ ต้องเอาบัวออก อ้าว ฉี่ โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ